สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 10 เลขเด็ดเลขดัง งวดวันที่ 16 ธันวาคม 65 95 19 25 68 16 67 87 18 09 ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม เลขชุด 2 ตัว 05 เข้า 2 ตัวบน นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี มีชุดตัวเลขชนกัน 3 ชุดคือ 68 ของเสือตกถังเป็น 86 67 ของเสือตกถังเป็น 76 และ 87 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค ชนกับชุด 2 ตัว 3 ชุด 19 16 67 เทียบชนกับเลข 8 ทิศมีชุดตัวเลขชนกัน 4 ชุด 65 65 ของเลข 8 ทิศเป็น 56 19 19 ของเลข 8 ทิศเป็น 91 25 25 ของเลข 8 ทิศเป็น 52 และ 09 09 ของเลข 8 ทิศเป็น 90 เทียบชนกับเลขประชานิยมมีชุดตัวเลขชนกัน 4 ชุด 25 ของเลขประชานิยมเป็น 52 68 16 16 ของเลขประชานิยมเป็น 61 และ 67 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ